สี่ห้าหกเจ็ด เอานะครับทำไมไม่แค่เจ็ดพันนะครับเราตกลงกันไว้ที่หมื่นหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ฉันตกลงไว้กับเธอหนึ่งหมื่นบาท แต่เธอกับปู่อ่ะบอกฉันว่าจะทำงานแค่ห้าวัน และเนี่ยเธอทำงานไปแปดวัน ฉันก็ต้องหักเธอวันละพัน ก็สามวันก็สามพันก็ถูกแล้วไง
อย่างเงี้ยมันโกงกันชัดๆนะครับ
ถ้าอยากจะได้อะนะ ก็ไปฟ้องเอาละกัน และสรุปแล้วอ่ะปู่เธออ่ะจะเอาค่าแรงเท่าไหร่
ปู่ผมบอกว่าค่าแรงหมื่นสามครับผม
ฉันว่าหมื่นสามมันแพงไปอ่ะหมื่นหนึ่งได้ไหม
หมื่นหนึ่งเหรอครับเอองั้นเดี๋ยวผมขอไปถามปู่แป๊บนึงนะครับ ปู่ครับเจ้าของบ้านเขาว่าต่อเหลือหมื่นหนึ่งได้ไหมครับปู่
หมื่นหนึ่งเหรอ เออก็ได้ดีกว่าไม่มีงานทำ
โอเคครับงั้นผมไปบอกเจ้าของบ้านนะครับ
เออไปบอกเขาเลย
อ้าวแล้วสรุปปู่เธอว่าไงได้ไหมหมื่นหนึ่งอ่ะ
ปู่บอกว่าหมื่นหนึ่งก็ได้ครับ
อืมแล้วกี่วันถึงจะเสร็จ
อืมปู่บอกว่าห้าวันครับ
ห้าวันเสร็จนะ
ใช่ครับ
ได้งั้นก็ไปทำงานได้เลย
โอเคครับ
แม่หมื่นนึงอ่ะแพงไหมอ่ะ
ไม่แพงหรอกลูกไปเข้าบ้านลูก
ครับแม่
เดินตายอยู่ไหนวางในร่องเลยวางในร่องเลย
โอเคยังปู่
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวลงใหม่มันทับไป
โอเค
ลงใหม่ลงใหม่เชียวหยิบตลับเมตรให้ปูหน่อย
ครับนี่ครับปู่เออปู่ห้าวันอะเสร็จเนาะ
เด็ดถ้ากล่องครบแต่ปู่ว่าเหล็กมันจะขายเส้น
เอาแล้วทำไมอะปู่
เดี๋ยวไปบอกเจ้าของบ้านก็ได้บอกเหล็กขายเส้นให้ไปซื้อเหล็กให้เราด้วย
โอเคปู่เดี๋ยวหนูกินข้าวเสร็จอะหนูไปบอกให้ มาครับมาครับ ปู่อ่ะบอกว่าเหล็กขาดเส้นหนึ่งครับ
เหล็กขาเส้นหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
ได้ได้เดี๋ยวฉันสั่งให้นะ
ครับนะ ปูเสร็จแล้วอ่ะ
เออเองเก็บของแล้วก็ไปเอาค่าแรงเลย
ครับปู่
อ่ะเนี่ยงานเสร็จแล้วค่าแรงของเธอ
ขอบคุณครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเอานะครับทำไมไม่แค่เจ็ดพันนะครับเราตกลงกันไว้ที่หมื่นหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ฉันตกลงไว้กับเธอหนึ่งหมื่นบาท แต่เธอกับปู่อ่ะบอกฉันว่าจะทำงานแค่ห้าวัน และเนี่ยเธอทำงานไปแปดวัน ฉันก็ต้องหักเธอวันละพัน ก็สามวันก็สามพันก็ถูกแล้วไง
ปู่ผมอ่ะบอกว่าถ้าของครบอ่ะสามวันก็เสร็จแล้วและเนี่ยยังต้องมานั่งเสียเวลารอของอีกตั้งสามวัน มันไม่ใช่ความผิดของผมกับปู่นะครับ เจ๊ครับเหล็กมาส่งหรือยังครับถ้าเหล็กไม่มาส่งอ่ะวันนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ
ฉันก็รู้แล้ว ฉันก็ไปสั่งให้แล้วแต่ร้านมันปิด แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไง
ถ้าอย่างนั้นอ่ะก็คงต้องรอเหล็กก่อนนะครับถึงจะทำงานต่อได้งั้นเดี๋ยวผมอ่ะไปบอกปู่ก่อนนะครับ
เอาแม่แล้วก่อนหน้านั้นอะที่ร้านไม่ปิดอะทำไมแม่ไม่ซื้อก่อนอะ
เออชิต้าอยู่เฉยๆเถอะ
ปู่ครับเจ้าของบ้านเขาอ่ะบอกว่าเหล็กยังไม่ได้ครับเพราะว่าร้านมันปิด
งั้นวันนี้ก็ทำงานไม่ได้ก็ต้องรอไปวัน พรุ่งนี้มาทำ
มันก็เสียเวลาฟรีๆดิปู่
จะทำไงเขาไม่ซื้อเหล็กให้เราอ่ะ
ไปหลังคาที่ขาดไปอ่ะยังไม่ได้อีกเหรอครับ
เออฉันขอโทษที ฉันลืมอ่ะ เดี๋ยวฉันจะสั่งให้เลยเนี่ย
เออแล้วมันนานไหมครับนี่มันก็จะเย็นแล้วครับ
ก็ถ้าเย็นนี้ไม่ทันอ่ะ ก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วแหละ
ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะงานก็คงจะช้าครับ
อืม ก็เดี๋ยวฉันก็จะเร่งเขาให้แล้วกัน
ครับครับ
แม่ครับแม่ครับแม่ก็รู้เนี่ยว่าของอ่ะมันขาดทำไมแม่ไม่รีบสั่งตั้งแต่แรกเลยอะครับ
ต้าอยู่เฉยๆเถอะเราอะ ฉันไม่รู้หรอก อันเนี้ยมันเป็นปัญหาของพวกเธอ ถ้าอยากจะได้อะนะ ก็ไปฟ้องเอาละกัน
อย่างเงี้ยมันโกงกันชัดๆนะครับ
อ้าว เธอพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะ ใครไปโกงเธอ ก็เธอกับปู่อะทำงานเลยวันที่กำหนด ฉันหัก แล้วฉันผิดตรงไหน นี่ เอาไหมเจ็ดพันเนี่ย
ก็ต้องเอาแหละครับโกงกันชัดๆแบบเนี้ย
แม่ครับที่แม่ไม่สั่งของให้เขาอะเพราะแม่คิดไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าจะหักเงินเขาอะ แม่ครับแม่ตั้งใจถ่วงเวลาใช่ไหมครับเพื่อให้มันเกินกำหนดและแม่จะได้หักเงินเขาอย่างเงี้ยมันเป็นแผนของแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ ทั้งหมดอะเป็นแผนของแม่เอง และชีต้าโตขึ้นไปอะก็อย่าทำแบบนี้นะ ที่แม่ทำทุกอย่างไปอะเพื่อที่จะสอนหนู ชีต้าฟังแม่นะลูก ถ้าชีต้าโตขึ้นไปอะชีต้าอย่าเอาเปรียบคนอื่น แล้วก็อย่าโกงคนอื่นเขานะลูก คนที่เขาทำงานอะเขาก็อยากที่จะได้เงิน ถ้าเราไปโกงเขาอะ มันก็ไม่ดี
อ้าวแต่แม่โกงเขาไปแล้วอะมันไม่ดีนะแม่
แม่ไม่ได้โกงเขาหรอกลูก แม่อะตกลงกับลุงเขาไว้แล้ว ลุงคะ หนูรบกวนลุงทำตามที่หนูบอกทีนะคะ หนูอะต้องการสอนให้ลูกอะรู้จักไม่เอาเปรียบผู้อื่น แล้วก็ไม่โกงผู้อื่น ส่วนเงินที่หนูตกลงไว้กับลุงอะหนูจะจ่ายให้ลุงทั้งหมดเลยนะคะ
ได้ได้ได้ลุงเข้าใจ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่
ก็ที่แม่ทำแบบเนี้ยเพราะแม่อะอยากจะให้หนูรู้ว่าการเอาเปรียบคนอื่นเขากับโกงคนอื่นเขาอะมันไม่ดีเพราะเมื่อก่อนอะแม่เคยโดนโกงมา เข้าใจนะลูกไป
ปู่เขาโกงเราอะต่อราคาไม่พอยังจะหักเงินเราไปอีกน่ะหักต้องสามพันค่าล่วงเวลาเนี่ย
เขาไม่โกงเราหรอกชิว
ไม่ได้โกงเลยปู่อย่างเงี้ยโกงกันชัด
นี่ค่ะลุงค่าแรงที่เหลือ และหนูต้องขอบคุณลุงด้วยนะคะ ที่ลุงทำตามที่หนูบอก
อะไรเนี่ยปู่
เออเอานะชิวเดี๋ยวกลับถึงบ้านปู่เล่าให้ฟัง
ครับปู่
ไม่มีอะไรหรอกหนู ไม่ได้มีใครโกงใครหรอก แต่ทุกอย่างอ่ะน้าอยากจะสอนลูกนะให้เข้าใจแค่นั้นเอง
แม่ครับหนูอะเข้าใจแล้ว